ครับ เอ่อ จะมีเสียงเหมือนช็อตจิ๊ดที่หูครับ แล้วก็คีย์บอร์ดมีไฟขึ้น หน้าจอก็เหมือนยังมีแสงอยู่ ยังมี มีอะไรมุมๆเห็นไหม มีแบบจุดๆอ่ะ ก็มีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับอันเนี้ย ที่สำคัญคือกด กดคีย์บอร์ดก็คือ ไม่ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย คือมันไม่ เหมือนไม่ตอบสนองอ่ะ คือดูจากฟีเจอร์ต่างๆ เนี่ย เนี่ย อ่ะ กด Num Lock เนี่ย ไฟมันก็ไม่หาย ใช่ไหม กด Caps Lock ไฟมันก็ไม่มาเห็นไหม ทีนี้วิธีแก้ไขตัวเนี่ยผมแนะนำก็คือ กด shutdown ค้างนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นตอนที่ทำงานหนักนะ มันเป็น เป็นเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเกมเลย ครับ เมื่อกี้แบบเหมือนกำลังโหลด patch อยู่เฉยๆ ยังไม่ได้เข้าไป ยังไม่ได้เข้าไปหน้าที่มัน เนี่ยครับ แล้วมันก็เปิดขึ้นมามันก็จะ เข้าได้ ขึ้นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ บางทีก็รอนานมากเลยนะ คือหมายถึงว่าพอขึ้นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ปุ๊บ แทนที่จะมันจะเข้า Windows เลย มันก็ค้างนานมาก ก็ต้องกดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็มี นะครับ อาการประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ หน้าจอค้างแบบเนี้ย ไม่ขึ้นอะไร คีย์บอร์ดกดอะไรไม่ได้ Num Lock เนี่ยนะ กดแล้วไฟไม่ดับ Caps Lock กดไม่ขึ้น คีย์บอร์ดกดไม่ได้ หน้าจอค้างแล้วไม่เสียง เออ อย่างเงี้ย ตลอดเลยอ่ะ มันดับไปเลยนะครับ
เนี่ยว่าไฟไฟแกะ พอดีเอาปลั๊กไฟไปแปะแล้วพ่อ พ่อเดี๋ยวปลั๊กไฟไปแปะแล้ว
แปะทำไม
ดินเอา ไอ้ที่บอก เอาพ่อด้วย ดินให้ตาย ดินเอาไปแอบในซ่อนดินดินดินจะต้องยิงมัน ดินต้องยิง ดินเอาปลั๊กไฟ
สามห้องนะครับ และแต่ละห้องพวกคุณจะได้นอนคู่กัน แต่มีคนหนึ่งต้องไปนอนที่ยามซึ่งบอกเลยว่าถ้าคนดีจับคู่คนดีอาจจะมีสิทธิ์ชนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาคนร้ายเข้ามาในห้องก็ไม่รู้เรื่องอ่ะและผมจะให้คุณเลือกคู่ที่คุณไว้ใจที่สุดแล้วก็จับคู่เลยครับอ่ะใครชอบใครจับเลยครับ
เออมาเรียกคนเดียวเหรอ
พี่คีนนอนกับยาดาฮะอ่ะแบงค์นอนกับ พี่เนมใช่ไหมครับส่วนคุณฟอสคุณคุณคุณต้องนอนเดี่ยวโอเคครับผมงั้นไปเข้าห้องนอนได้เลย ยังไม่มีคนนอนกับคุณเลย เท่ากับว่าเกมนี้คุณ